มาลุยกันต่อครับกับการใส่ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคานะครับผมจากที่เมื่อวานนี้นะครับ ผมใส่ฉนวนกันความร้อนใต้หลังคา ตรงช่วงชั้นลอยไปแล้วนะครับนี่นะครับด้านบนนะครับ ผมก็ใส่ฉนวนกันความร้อนทรงจั่วนะครับส่วนตัวฉนวนกันความร้อนที่ผมใช้นะครับก็เป็นฉนวนกันความร้อนของ Rock Chill นะครับตัวนี้ก็กันความร้อนได้หกเท่านะครับประหยัดไฟได้มากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็สะท้อนรังสีความร้อนได้มากกว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ลดอุณหภูมิได้มากกว่า สาม องศาเซลเซียสเลยนะครับผมนะครับวันนี้ก็จะมาใส่ฉนวนกันความร้อนตรงห้องโถงนะครับผมชั้นลอยใส่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ พื้นที่ที่จะติดตั้งของผมก็ประมาณ สิบสอง ตารางเมตรนะครับก็ต้องใช้ฉนวนกันความร้อน หก ถุงนะครับผมหนึ่งถุงที่ได้มานะครับจะปูได้อยู่ที่ สองจุดสี่ ตารางเมตร ขนาดความกว้าง ศูนย์จุดหก เมตร ขนาดความยาวอยู่ที่ สี่ เมตรนะครับผมตัวห้องโถงของผมเนี่ยก็มีขนาดความกว้าง สาม เมตรคูณ สี่ เมตรนะครับผมก็จะนำฉนวนกันความร้อนด้านยาว สี่ เมตรนะครับ ขึ้นพาดตามแนวยาวเลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดฉนวนกันความร้อนเลยนะครับผมฉนวนกันความร้อนนะครับถ้าเราไม่ตัดนะครับก็คือใส่ไปเต็มๆแบบนี้เลยยิ่งดีเลยนะครับผมเพราะว่ามันไม่มีรอยต่อแล้วก็รอยขาดนะครับก็ใส่ให้เต็มเลยนะครับไม่ให้มีช่องอากาศเล็ดลอดลงมาได้นะครับผมก็เสร็จแล้วจะประมาณนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับผมการติดตั้งฉนวนกันความร้อนบนโครงฝ้าผมทำแบบนี้ครับ